Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคมนะว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะดูให้จบเลยนะมีไพ่แนะนำไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ โอเคส่วนแรกนี้เปิดไพ่ในอดีตค่ะ ไพ่ใบแรกในอดีตได้แก่ Strength The World Temperance Queen of Wands และก็ The Chariot นะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะก็เห็นได้ชัดว่าไพ่ใบนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีเมถุนเลยนั้นนะคะในช่วงอดีตคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองเป็นหลักหรือเป็น working woman ก็ได้นะคะสิ่งไหนที่ผู้ชายทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันฉันพึ่งพาตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งไม่ได้พึ่งพาผู้ชายไปทุกเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือลักษณะนิสัยในช่วงอดีตของผู้หญิงชาวราศีเมถุนเป็นนะคะแล้วก็พอเวลามีความรักนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่พอสมควรแต่รัศมีความน่าเกรงขามของคุณนั้นรู้สึกว่าแฟนหรือคนรักนั้นค่อนข้างที่จะให้ความเขาเรียกว่าให้เกียรติคุณกับความที่คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้เป็นคนโอ้อวดอะไรอะไรเงี้ยนะคะจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั่นเองนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าหลายครั้งในช่วงอดีตของผู้ชายราศีเมถุนนั้นนะจะต้องมีการแบบอุ้ยเกรงใจแฟนเกรงใจภรรยาจังเลยจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งต้องปรึกษาแฟนหรือภรรยาก่อนทุกๆครั้งนั่นเองนะคะเหมือนว่าผู้หญิงบ้านนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใหญ่หรือว่าจะตัดสินใจโดยลำพังนั้นไม่ได้นะคะ และนะคะเกิดอาการกลัวแฟนหรือกลัวภรรยาด้วยในกรณีนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The World The World ไปได้ทั่วโลกหรือเป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่ที่จะออกจากวังวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอยากเป็นอิสระทางความคิดอยากเป็นอิสระนะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร เขาอิสระทางความรักด้วยนั่นเองนะคะไม่จำเป็นต้องปรึกษาใครไม่จำเป็นต้องทำอะไรต้องบอกคนนั้นคนนี้อยากจะมีอิสระว่างั้นด้วยความที่ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นชาวธาตุลมด้วยแหละมักทำตามใจตัวเองในบางครั้งด้วยนะคะนะส่วนมากชาวราศีธาตุลมจะเป็นแบบนั้นเหมือนลมอ่ะพัดไปพัดมาอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรชอบการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ และมีชาวราศีเมถุนบางคนนะคะได้มีการย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์คิดว่าน่าจะไปต่างประเทศนะ70%% ได้นะคะและ นะคะบางคนก็ไปพำนับบางคนก็ไปเป็นพลเมืองที่ประเทศนั้นๆแล้วเรียบร้อยบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนกำลังจะดำเนินเรื่องหรือว่าจะขอวีซ่าจะสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามมีโอกาสนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์หรือทำอะไรเกี่ยวกับวีซ่าเพื่อที่จะขอไปต่างประเทศนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Temperance นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สำหรับชาวราศีธนูมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ตรงไปตรงมาเลยชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างมีความลังเลใจสับสนกังวลใจโดยเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะมันถึงทางที่จะต้องเลือกแล้วว่าจะจริงจังกับใครจะแต่งงานกับใครจะลงเอยกับใครหรือจะตกลงเป็นแฟนกับใครนะคะมันมาถึงที่แบบว่าอุ้ยกลัวเลือกผิดเลือกถูกกลัวว่าจะเลือกคนนี้แล้วอีกคนนึงล่ะที่เราไม่เลือกเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้อะไรประมาณนี้จึงทำให้คุณรู้สึกสับสนกังวลใจไม่น้อยนะคะกับอดีตที่ผ่านมาไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นมีชาวราศีเมถุนหลายคนเช่นเดียวกันค่ะมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะ มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อมาก็คือ Queen of Wands ในช่วงอดีตของชาวราศีเมถุนนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงราศีเมถุนคุณมีความร่าเริงสดใสอยู่ในตัวเองถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผู้คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บมาหลายครั้งแต่เวลาที่คุณมีความรักครั้งใหม่คุณก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะสดใสร่าเริงในแบบฉบับของสาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ และนะคะสิ่งนี้นะถึงแม้จะเป็นเสน่ห์ของคุณบางทีเวลาที่ มีแฟนหรือว่าคนรักก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดกันได้นะด้วยการที่คุณเป็นคนที่ friendly ร่าเริงจนเกินไปอาจจะไปเผลอ friendly กับคนนั้นคนนี้อาจจะทำให้เรื่องผิดใจกันกับคนรักเกิดขึ้นได้อันนี้ก็คือในเรื่องอดีตของชาวราศีเมถุนนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุน ส่วนมากคุณจะชอบผู้หญิงที่ทำงานเก่งดูแลตัวเองได้แล้วก็เธอมีงานหน้าที่การงานที่รับผิดชอบของเธอไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับคุณตลอดเวลานะคะแล้วก็ชอบผู้หญิงสดใส friendly นะนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของผู้ชายชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตเนาะ ต่อมาก็คือไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะ คือ เป็นไปได้สูงเลยในช่วงอดีตนั้นต้องมีชาวราศีเมถุนคนใดคนหนึ่งนะคะ 70% เลยนะคะที่ได้มีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะอาจจะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือภรรยาหรือสามีที่ต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าไพ่ นะคะ2ใบนี้เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะบางคนนะ The World คือการไปพำนักการได้เป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆแล้วนะคะหรือการขอวีซ่าแล้ววีซ่าสำเร็จลุล่วงแล้ว แล้วก็ไพ่ The Chariot บอกให้รู้ว่าอาจจะมีการไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนกันไปมาก็ได้นะคะหรือเข้ามาเยี่ยมเยียนคุณก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเคในอดีตของชาวราศีเมถุนนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ ราศีธนูราศีกรกฎและก็ราศีธาตุไฟด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบัน สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ไพ่ใบแรกนะ เด็กถือเหรียญ7ถ้วย4เหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็ต่อมาด้วย1ดาบนั่นเองนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามที่จะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะอ้อนวอนขอโอกาสขอโอกาสกลับมารักกันขอโอกาสกลับมา แก้ไขปรับปรุงสิ่งที่แบบเคยทำผิดไปได้ไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนเองหรืออาจจะเป็นอีกคู่กรณีของชาวราศีเมถุนเองก็ได้นะคะที่อยากจะกลับมา ขอคืนดีอะไรประมาณนี้ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมอะไรประมาณนี้และสำหรับชาวราศีเมถุนคนใดที่มีบุตรบริวารหรือลูกนี่แหละค่ะลูกของคุณจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากนะคะจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือจะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าจะพยายามหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยซ้ำไปนะคะถ้าเขามีช่องทางในการทำมาหากินหรือหาเงินนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอภิชาตบุตรอภิชาติธิดาอะไรก็ไม่รู้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะต่อมา ก็จะเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ ตามตรงเลยตามไพ่เลยค่อนข้างมีอารมณ์เพ้อฝันจินตนาการค่อนข้างสูงนะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมถุนบางคนก็มีความฝันว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งหรืออยากจะมีรถสักคันหนึ่งเอาไว้ขับไปทำงานหรือเอาไปขายของเอาไว้ไป เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้เป็นหน้าเป็นตาและนะคะมีความฝันว่าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองอยากจะรวยอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขานะคะมาถึงช่วงปัจจุบันเนี่ยชาวราศีเมถุนมีความรู้สึกว่ามีความเพ้อฝันค่อนข้างสูงนะคะแต่รู้สึกว่าได้แต่เพ้อฝันน่ะยังไม่ลงมือทำหรือไอเดียเนี่ยมีอยู่108เต็มหัวเลยแต่ว่า ยังอาจจะขาดทุนทรัพย์ นะคะอาจจะขาดในเรื่องของเวลาไม่มีเวลาไม่มีทุนทรัพย์อะไรอย่างนี้ไม่มีคนสนับสนุนไม่รู้จัก connection อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้ก็ถือว่ายังเป็นได้แค่ความฝันอยู่นะคะหรือบางทีคุณคิดว่าเอ๊ะความฝันครั้งนี้ฉันจะทำให้มันเป็นจริงถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะเพ้อฝันไปวันๆนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ สี่เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนะคะก็บอกให้รู้ว่าการที่ ชาวราศีเมถุนจะคบหากับใครก็ตามหรือกำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะคะในช่วงปัจจุบันอาจารย์รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างขี้งกขี้เหนียวนั่นแหละนะคะหรือพูดให้มันดูดีขึ้นหน่อยอาจจะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเขาจึงเป็นคนที่ไม่อยากจะใช้จ่ายอะไรเลยหรือของอะไรที่เป็นของเขาถ้าคุณไปหยิบไปย้ายที่นี่เขาค่อนข้างที่จะหงุดหงิดและถ้าเขาหาไม่เจอนี่เขาหงุดหงิดนะอะไรก็ตามที่เป็นของของเขาคุณต้องบอกเขาก่อนคุณจะหยิบไปเฉยๆหยิบไปใช้เลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะนี่เขาค่อนข้างหวงของของเขาและอีกกรณีหนึ่งก็คือชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะได้เจอกับคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ อาจจะมีคุณอยู่แล้วก็มีคนอื่นไว้คุยคนอื่นในฐานะของพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือเขาคุยมากกว่า1คนอยู่ในกรณีนี้นะคะแล้วบางคู่นะจบกันไปแล้วหรือเลิกลากันไปแล้วก็ยังตามหึงตามหวงทั้งๆที่ตัวเองก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนของตัวเองอยู่แล้วก็ยังจะมาตามหึงตามหวงแฟนเก่าอยู่อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหมาหวงก้างนะคะในกรณีนี้นั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ชาวราศีเมถุนนะคะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ กรรมใดก็ตามที่ชาวราศีเมถุนได้ทำ กรรมดีกับคนอื่นแม้แต่คนที่คุณรัก ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะซื่อสัตย์กับแฟนของคุณแต่แฟนของคุณกลับไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ คุณรู้สึกเจ็บใจคุณรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกแบบ มีการเลิกลากันไปแล้วทีนี้นะคะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตนี้มันดูไม่มีความรักแท้มันคงไม่มีแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะคุณไม่ต้องรู้สึกเสียใจไม่ต้องรู้สึกอ้างว้างใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ดีหลังจากที่คุณได้จบกับคนที่แบบ ไม่ซื่อสัตย์ไม่ดีกับคุณเพราะว่ากงล้อบอกให้รู้ว่านะคะคือคุณหมดเวรหมดกรรมกับคนนี้แล้วว่างั้นเหอะนะคะก็อย่าไปยื้อไปรั้นเลยนะคะคุณสองคนไม่ได้เกิดมาคู่กันอะไรก็แล้วแต่นะแต่กงล้อแห่งโชคชะตายุติธรรมเสมอนะคะหรือว่ากรรมแห่งการกระทำนั้นยุติธรรมเสมอนะหรือใครก็ตามที่ทำกรรมไม่ดีทำสิ่งไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนอกใจคุณอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องไปซ้ำเติมหรือว่าไปแก้แค้นหรือว่าไปทำให้มันมีเขาเรียกว่า อะไรอะ คือไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมเขาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าชาติหน้าต้องเกิดมาเจอเขาอีกอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะเพราะว่ากรรมคือการกระทำเขาจะได้รับการกระทำของเขาที่เขาเคยทำกับคุณในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะมันเป็นไพ่ปัจจุบันด้วยนะคะคือเราแค่แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะทำชีวิตให้มีคุณค่าทำชีวิตให้แฮปปี้นะคะเขาเข้ามาส่องใน Facebook Instagram เราโอ้เขาดูมีความสุขนะตั้งแต่เลิกกับเราไปอะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Swords ชาวราศีเมถุนนะใครก็ตามที่มีอุปสรรคหรือว่าปัญหาใดๆทั้งสิ้นอาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะยืนหยัดและก็มีความมั่นคงในความคิดของตัวเองแล้วก็การกระทำของตัวเองคือเป็นคนชัดเจนในการกระทำของตัวเองคิดว่าจะทำแล้วก็จะทำนะคะคือคุณก็ค่อนข้างมีความมั่นคงในความคิดในช่วงนี้นะถึงแม้อุปสรรคมากมายอะไรก็ตามรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่คุณสองคนนั้นมาคบกันนะแต่คุณสองคนนั้นก็พยายามที่จะพิสูจน์ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณสองคนนั้นเหมาะสมกันแล้วนะคะ ปลายดาบที่มีมงกุฎอยู่ข้างบนนั่นหมายความว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเองนะคะโอเคในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะของชาวราศีเมถุนก็คือในเดือนสิงหาคมค่ะ Page of Cups สี่เหรียญ คนคนนี้ยังคงอยู่นะเนี่ย King of Pentacles 7เหรียญและก็ต่อมาด้วยไพ่เดท โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีเมถุนนั้นไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าส่วนมากแล้วนะคุณจะมีเสน่ห์กับคนที่แบบ อายุน้อยกว่าคุณด้วยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีคนอายุน้อยกว่าเด็กกว่ามาชอบมารักมาปลื้มนะคะในตัวของชาวราศีเมถุนด้วยนั่นเองนะคะและนะคะเขาอาจจะมีการสืบเขาอาจจะมีการส่องเขาอาจจะมีการดู Facebook ของคุณบางทีเขาก็กดไลค์ให้บ้างอะไรประมาณนี้นะบางทีเขายังไม่แสดงตัวตนเท่าไหร่นักนะคะเขายังดูว่าคุณนั้นมีแฟนหรือยังคุณนั้นมีใครดูแลหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะได้แค่ปลื้มได้แค่แอบรักแอบชอบอยู่ประมาณนี้บุคลิกของเขาเป็นคนที่ล่าเริงนะเป็นนัก entertain มีอารมณ์ศิลปินนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ สี่เหรียญไพ่ใบนี้ยังคงตามมาติดๆจากในปัจจุบันนั่นหมายความว่าในอนาคตหรือในเดือนสิงหาคม ชาวราศีเมถุนก็ยังคง พัวพันหรือว่ายังคงยุ่งเกี่ยวกับกรณีแบบนี้อยู่นะคะคืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่เลิกกับชาวราศีเมถุนไปได้สักพักหนึ่งแต่เขาก็ยังตามหึงตามหวงตามหวงก้างอยู่อะไรประมาณนี้นะคะทั้งๆที่เขาอาจจะมีคนคุยคนคบอยู่เยอะแยะมากมายทำไมยังต้องมาตามคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะและอีกกรณีหนึ่งคุณจะได้เจอกับคนที่แบบ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะหรือเรียกภาษาชาวบ้านเลยก็อาจจะขี้งกก็ได้นะคะบางทีเดทแรกที่ ไปออกเดทกันอะไรประมาณนี้เขาอาจจะออกให้ก่อนนะคะเพราะว่ามันช่วงโปรโมชั่นเพราะว่าต่อไปต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีการเปลี่ยนสลับกันจ่ายหรือว่าเป็นการแชร์กันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะสำหรับคนคนนี้นั่นเองนะคะแล้วเขาเป็นคนที่หวงของของเขามากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Pentacles ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะได้พบเจอหรือได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ และผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีฐานะนะคะหรืออาจจะเป็นฐานะทางการเงินนะคะหรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายที่ดินบ้านหรือว่าจะเป็นการ สินเชื่อหรือว่าเกี่ยวกับการธนาคารอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ภูมิฐานแล้วก็เป็นคนที่ดูมีฐานะแล้วถ้าเขาอยากจะ support คุณในเรื่องของการเงินในเรื่องกำลังใจหรืออะไรก็ตามเขาก็จะสามารถทำได้นั่นเองก็เรียกว่าสปอร์ตใจดีไม่เบานะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีเมถุนสำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่ ชาวราศีเมถุนผู้ชายนั้นจะรักใครหรือจะคบกับใครก็ตามนั้นคุณค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าตัวเองนั้นจะต้องมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะมั่นคงอาจจะมีหน้าที่การงานแลพอที่จะ ช่วยเหลือตัวเองเพื่อครอบครัวได้แล้วอะไรประมาณนี้เวลามีแฟนหรือคนรักก็อยากจะ ถ้าดูแลเขาได้ก็จะดูแลไปอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณพ่อบุญทุ่มเนาะนะคะถ้ารักใครแล้วก็พยายามที่จะทุ่มเทได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมา ไพ่7เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นความรักที่ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างที่จะประเมินคนหรือว่าค่อนข้างที่จะสกรีนแล้วนะคะดูว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณแค่ไหนดูว่าคนคนนี้จะเข้ามาดีหรือเข้ามาร้ายหรือเป็นคนเจ้าชู้ไหมอะไรประมาณนี้นะคุณไม่ได้คบคนแบบผิวเผินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคุณคบกับคนเพื่อที่จะหวังให้จริงจังจริงใจนะเพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลาอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคะเจอคนไม่ดีเจอคนนอกใจมาเยอะแล้วนะคะขอใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะในการดูใครสักคนหนึ่งที่จะรับเขาเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะในเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนนั้นก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังเช่นเดียวกันในการที่จะใช้จ่ายเงินนะคุณคิดว่ามีเงินเก็บเอาไว้ดีที่สุดแล้วพอมีเงินเก็บเยอะๆจะใช้แต่ละที ไม่ใช้ดีกว่าอะไรกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้มันเหนื่อยมันยากมากนะคะ คือเป็นคนเห็นคุณค่าของเงินไปนะคะต่อมาก็คือไพ่เดท เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศี พิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้เป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่แต่ว่าสิ่งเก่าๆหรือคนเก่าๆที่ผ่านมานั้นก็ยังไม่ลืมมันเป็นความรักที่ฝังใจพอเวลาชาวราศีเมถุนมีความรักนะคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักแรงเกลียดแรงมากๆทำให้แค้นแรงตามมาด้วยนั่นเองนะคะนะถึงแม้จะ move on ถึงแม้จะมีการที่จะ move on หรือคบหาดูใจกับแฟนคนใหม่แล้วแต่แฟนคนเก่าที่เคยนอกใจคุณที่เคยทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจคุณก็ยังไม่ลืมนะ คุณก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นด้านมืดอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนไม่สามารถที่จะลบล้างออกไปได้นะคะ ถึงแม้เวลาผ่านไปหรือมีคนใหม่แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่คนคนนี้แหละฉันจำได้แม่นเลยเคยทำร้ายจิตใจฉันมากที่สุดอะไรก็แล้วแต่นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมถุนในอนาคตอันใกล้ก็คือส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินและก็ราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปของชาวราศีเมถุนนะ โอเค9ดาบ 4ถ้วยและก็ต่อมาด้วย Judgment นั่นเองนะคะโอเคสำหรับไพ่9ดาบเป็นไพ่สรุปที่ตรงไปตรงมาเลยก็คือชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณเกิดอาการนอนไม่หลับนะคะเนื่องจากคิดมากมีเรื่องให้คิดมากมายในสมอง108เลยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการงานอุปสรรคในชีวิตอุปสรรคอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยนะมีการคิดมากจนบางทีอาจจะทำให้ตัวเองนั้นนอนไม่หลับ คิดไม่ตก อยู่ไกลกันขนาดนี้เขาจะนอกใจเราไหมนะเขาจะมีคนอื่นไหมนะอะไรประมาณนี้นะคะบางทีก็หลับหลับตื่นตื่นนะคะนี่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ของชาวราศีเมถุนนะอาจารย์อยากจะแนะนำว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็สุขภาพจิตนั้นจะตามมานะคะเพราะว่านอนไม่เต็มที่อะไรอารมณ์ก็จะไม่ดีสุขภาพก็จะไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะมันมีผลหลายๆอย่างนั่นเองนะคะนะอันนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าคิดมากแล้วก็พยายามที่จะ ทานอาหารให้ตรงเวลาออกกำลังกายไปพบปะเพื่อนฝูงหรือไปเจอกับคนที่ใหม่ๆที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีเมถุนได้บอกว่า สำหรับคนโสดนะคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเบื่อความรัก ไม่อยากไขว่คว้าไม่อยากอะไรทั้งนั้นอ่ะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่มีก็ได้หรอกความรักนะคะอันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกของคนที่โสดชาวราศีเมถุนแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคนที่เข้ามาจีบถ้าคนที่จะ ลงเอยด้วยอะไรเงี้ยโอ๊ยไม่ตรงตามสเปคไม่เปิดใจดีกว่าอ่ะซะงั้น นะและอีกกรณีหนึ่งสำหรับคู่รักที่คบกันมาสักพักหนึ่งอาจจะคบกันมานานแล้วมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะอาจจะเกิดกรณีของการเบื่อกันได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนี้ต้องระวังด้วยนะคะควรหากิจกรรมหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรด้วยกันเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์นั่นเองนะ ต่อมา Judgment ไพ่ใบนี้นะคะเป็นการที่บอกให้รู้ว่าเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ชัดเจนมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทวงถามหรือมีการถามว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันนะช่วยระบุสถานะให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะแต่บางคู่นะการที่คบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะคะหรือมีแฟนสักคนหนึ่งนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มีการบอกพ่อหรือบอกแม่นะคะถือว่าเป็นการที่ยังอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นั่นแหละนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ